สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ episode นี้แอดหวานมีเรื่องคนขุดสุสานตอนหุบเขาลับแห่งยูนนานตอนที่ สิบสี่ มาฝากค่ะ ก็เริ่มตอนที่ สิบสี่ นะคะ เมื่อได้เห็นหน้าตาที่แสนจะน่ากลัวของรูปปั้นเหล่านั้นแล้ว หวังข่ายเฉียนก็กล่าวขึ้นมาด้วยความสงสัยว่า เสนาธิการหยาง คุณออกความเห็นหน่อยสิ ลูกตาของรูปปั้นพวกนี้ทำมาจากอะไรหรือเชอรี่หยางจึงพูดว่าไอ้พวกนี้ก็ล้วนเป็นอัญมณีที่หายากมาก หูป่าอี้พูดต่อจากเชอรี่หยางว่ากษัตริย์เซียนเนี่ยถึงตายไปแล้วก็ต้องวางตัวเองไว้ที่บนสุดในวังหยิน เห็นทีระดับที่เขายึดติดกับอำนาจและลัทธิเซียนคงถึงขั้นจิตวิปริตไปแล้ว ขณะที่ด้านของหวังข่ายเฉียนและเชอรี่หยางกำลังจดจ่ออยู่กับรูปปั้นประหลาดบนกำแพงด้านของหูปาอี้เมื่อเขาเดินเข้ามาคนเดียวจนสุดทางแล้ว เขาก็ได้พบรูปปั้นโบราณ ซึ่งทำให้เขารู้สึกหลงไหล ขณะที่จ้องมอง หูปาอี้ยืนแน่นิ่งและเคลิบเคลิ้มกับการมองรูปปั้นไปครู่หนึ่ง จนกระทั่งทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกแขนของรูปปั้นที่ยื่นออกมาบีบคอของเขาแน่น จนแทบจะยืนต่อไปไม่ไหว ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ราวกับว่าเป็นเพียงจิตใต้สำนึกของเขาเท่านั้น เพราะภายใต้ความรู้สึกที่ผิดปกติของหูปาอี้ ภายนอกของเขากลับแลดูเหมือนปกติทุกอย่าง หูปาอี้ยืนแน่นิ่งในท่าทางแข็งทื่ออยู่นาน จนในที่สุดเมื่อหวังข่ายเฉียนและเชอรี่หยางหันมาเห็นเข้า ทั้งสองคนก็เดินมาเรียกชื่อเหล่าหู และทำให้เขาดึงสติของตัวเองกลับมาได้ทัน หวังข่ายเฉียนคิดว่าหูป่าอี้แค่ฝันกลางวันไป จึงไม่ได้สนใจอะไรมาก และหันกลับไปจดจ่ออยู่กับรูปปั้นด้านหลังต่อ ส่วนด้านเชอรี่หยางหลังจากที่ถามไถ่อาการของหูป่าอี้แล้ว เธอก็ได้คำตอบจากเขาว่า ผมรู้สึกว่ามีมือข้างหนึ่งบีบคอผมอยู่ตลอด บีบจนผมเกือบตายไปแล้ว ถ้าไม่ใช่พวกคุณสองคนตบปลุกผม ผมอาจจะไปแล้วก็ได้ เนื่องจากรู้สึกว่ากำแพงที่มีรูปปั้นตรงหน้านั้นมีปัญหา ทั้งหูป่าอี้และเชอรี่หยางจึงได้พยายามสำรวจอีกครั้ง ด้วยการใช้ไฟฉายส่องไปที่มัน แต่ผลลัพธ์ที่ตามมาก็เช่นเดิม ทั้งคู่ถูกรูปปั้นสะกดจิตไว้เหมือนกันกับที่หูป่าอี้เคยโดนเมื่อสักครู่นี้ เมื่อหวังข่ายเฉียนสังเกตเห็นว่าเพื่อนอีกสองคนแข็งทื่อไปราวกับหิน เขาก็เดินเข้ามาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ และแม้ว่าหวังข่ายเฉียนจะมองตามทั้งสองคนไปทางรูปปั้น แล้วเกือบจะเคลิ้มในตอนแรก แต่เมื่อเขาตั้งสติได้เขาก็พูดทันทีว่า แย่แล้วแย่แล้ว รูป รูปปั้นนี้มีปัญหา จากนั้นเขาก็รีบทุบกำแพงทิ้งอย่างรวดเร็ว จนทำให้หูป่าอี้และเชอรี่หยางสามารถกลับมาสู่สภาวะปกติได้อีกครั้ง หวังข่ายเฉียนพูดกับเพื่อนด้วยความเป็นห่วงว่า เหล่าหูเสนาธิการหยางพวกคุณไม่เป็นไรใช่ไหม หูป่าอี้ตอบว่ารูปปั้นบนกำแพงนี้มีปัญหา แค่มองตาของมันก็รู้สึกถูกควบคุมเอาไว้ เชอรี่หยางกล่าวต่อจากเขาว่า ฉันกับเหล่าหูรู้สึกเหมือนกัน คุณว่ารูปปั้นพวกนี้จะใช้วิธีพิเศษอะไรสร้างขึ้นมาหรือเปล่า เมื่อคนจ้องมองนานเข้าก็จะถูกสะกดจิต เริ่มเกิดภาพหลอน หวังข่ายเฉียนพูดทันทีว่าใช่ใช่เมื่อกี้ผมมองแวบเดียว ในหัวผมก็อื้ออึงไปชั่วขณะ หูป่าอี้พูดต่อว่าทำไมถึงมีวิชาสะกดจิตที่ร้ายกาจขนาดนี้ได้ล่ะ ทำให้เชอรี่หยางพูดว่าฉันก็แค่คาดการณ์สำหรับเรื่องสะกดจิตฉันไม่ได้ศึกษาละเอียดนัก จากนั้นไม่นานหวังข่ายเฉียนก็ได้ใช้ไฟส่องไปข้างในรูที่ถูกทุบออก แล้วพูดขึ้นว่าข้างในเนี้ยเหมือนจะเป็นศพนะ ทำให้ทั้งสามคนเดินเข้าไปดูภายในรูนั้น ใกล้ๆแล้วก็ได้พบว่าข้างในมีศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่จริงๆ ทันใดนั้นเองผีเสื้อกลางคืนก็บินผุดออกมาจากศพอย่างนับไม่ถ้วน ทำให้หูป่าอี้พูดกับอีกสองคนว่านี่น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืน กาฝากในศพ ผงบนตัวมันมีพิษห้ามโดนเด็ดขาด และเมื่อเห็นว่าผีเสื้อกลางคืนที่บินออกไปกำลังหันกลับมาเพื่อจู่โจม พวกเขาจึงรีบหนีเข้าไปในรูซึ่งมีอุโมงค์เชื่อมต่อ จนกระทั่งสามารถเดินทางเข้ามาถึงห้องสุสานที่ถูกซ่อนไว้ได้ หลังจากช่วยกันนำฝาโลงศพปิดปากอุโมงค์ไม่ให้ผีเสื้อเข้ามาก่อกวนแล้ว ทั้งสามคนก็เริ่มสำรวจภายในห้องสุสาน และพบว่าที่นี่ก็ยังไม่มีศพของกษัตริย์เซียนอีกตามเคย หูป่าอี้กล่าวขึ้นว่าตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ลงเฟิงเนี่ยบรรจุพระชายาของกษัตริย์เซียน หวังข่ายเฉียนจึงพูดว่างั้นศพพระชายาของกษัตริย์เซียนคือโลงข้างนอกนั่นใช่ไหม เมื่อเห็นหูป่าอี้พยักหน้า เขาก็กล่าวต่อว่าแม่เอ้ย กษัตริย์เซียนคนนี้พิสดารเกินไปแล้วมั้ง นายว่าศพของพระชายาเขาวางไว้ในโลงศพดีๆก็ได้ จะเอามาอุดรูทำไมกัน เชอรี่หยางจึงถามหูป่าอี้ว่าตำแหน่งของศพหญิงสาวเนี้ยวางได้แปลกประหลาดมาก ในทางฮวงจุ้ยมีความหมายอะไรไหม หูปาอี้ตอบว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน วิเคราะห์จากตำแหน่งร่างเงา โรงศพของกษัตริย์เซียนก็น่าจะอยู่ในห้องสุสานนี้แหละ อีกด้านหนึ่งของสุสานจาหลง หลานชายของผู้ใหญ่บ้านก็ได้นำคนเดินทางเข้ามาภายในนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากเขาทนไม่ไหวและคิดว่าหูป่าอี้ หวังไข่เฉียนและเชอรี่หยางคือโจรที่จะมาขโมยสมบัติจาหลงก็จึงจับเอาอาต้าและคนที่เหลือมัดเอาไว้ เพื่อไม่ให้ขัดขวางการเดินทางเข้าสุสานของตัวเอง ทั้งที่แท้จริงแล้วในใจของจาหลงก็เป็นเพียงแค่ความโลภที่อยากจะได้สมบัติพร้อมกับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็เท่านั้น ด้านของหูปาอี้ หวังไข่เฉียนและเชอรี่หยาง หลังจากเดินสำรวจภายในห้องสุสานอยู่นานจู่ๆ พวกเขาทั้งสามก็เริ่มรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศภายในห้อง ไม่ว่าจะเป็นเมือกสีเหลืองที่ไหลลงมาตามภาพวาดบนฝาผนัง อากาศที่ร้อนขึ้นกว่าเดิมจนผนังละลาย หรือแม้แต่พื้นดินที่เคยแข็งกร้าว ก็แปรเปลี่ยนเป็นนุ่มนิ่ม จนพวกเขาสามคนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ หูป่าอี้กล่าวขึ้นว่าเสนาธิการหยาง คุณยังจำเทียนนิรันดร์สิบเล่มในห้องสุสานชั้นกลางได้ไหม ผมอะไม่เข้าใจมาตลอด ผมกำลังคิดว่าดวงไฟ หัววัวดวงที่ใหญ่ที่สุดนั้นจุดเพื่อศพไหนกันแน่ หวังไข่เฉียนพูดขึ้นว่าแล้วศพอื่นๆน่ะตรงกับอันไหน พวกเรายังไม่เข้าใจชัดเจนเลย เวลาไหนแล้วนายอะยังมาคิดถึงไฟดวงใหญ่นี่อยู่อีกทำให้หูปาอี้กล่าวอย่างเริ่มเข้าใจแจ่มแจ้งว่า อ่า เทียนนิรันดร์สิบเล่มหกเล่มเป็นเทียนเงือก เป็นของกษัตริย์เซียนและพระชายาของเขา รวมถึงศพโครงกระดูกของสามชาติก่อนและร่างเงาศพนั่น หวังข่ายเฉียนถามว่าแล้วเด็กต้อนรับสามคนนั่นล่ะ หูปาอี้ตอบว่าเด็กต้อนรับสามคนนั้นก็คือศพสามศพไงประเด็นสำคัญคือดวงไฟหัววัวอันนั้น ฉันกำลังคิดว่าสิ่งที่มันเป็นตัวแทนอาจจะเป็นการดำรงอยู่ของสิ่งที่พวกเราคิดไม่ถึง เพราะงั้นพวกเราถึงได้ถูกปิดหูปิดตา ไม่สนใจโครงกระดูกของกษัตริย์เซียน ตอนนี้ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าสรุปศพที่สิบนั่นน่ะอยู่ไหน หวังข่ายเฉียนถามทันทีว่าแล้วมันอยู่ไหนเหรอ หูปาอี้ก็ตอบว่าอยู่ที่นี่แหละจะพูดให้ถูกก็คือพวกเราอยู่ในร่างของมัน ที่นี่ไม่ใช่แค่เป็นสุสาน มันเป็นมัมมี่ด้วย ทันใดนั่นเอง โรงศพที่ตั้งกลางห้องก็เริ่มขยับออกจนเผยให้เห็นรูด้านข้าง ซึ่งเมื่อหูปาอี้ได้เห็นแบบนั้นเขาก็พูดทันทีว่าเชื่อมโยงกันได้แล้ว สุสานถ้ำแห่งนี้ก็คือศพที่สิบที่ดวงไฟหัววัวเป็นตัวแทน และตอนนี้มันได้ฟื้นคืนชีพแล้ว ฉันเดาว่าที่นี่เป็นโรงชั้นนอก อู่โถโลจือขนาดใหญ่อายุ ห้าหมื่น ปี ตรงที่พวกเราอยู่ก็คือจุดปะทะหนักของห่วงจุ้ย ก็คือกษัตริย์เซียนใช้เมียตัวเองปิดดวงตาอู่โถ เพราะฉะนั้นที่ที่เราอยู่ก็คือที่นี่ในเปลือกศพของอู่โถโลจือนี่เอง เชอรี่หยางพูดต่อจากเขาว่าคุณหมายถึงสุสานที่ทำขึ้นจากอู่โถโลจือเนี่ย ก็คือโรงศพของกษัตริย์เซียนหรือ หูปาอี้ก็กล่าวว่าอูโถโรจือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลหลิงจือ ถ้าห่วงจุ้ยปะทะหนักที่ที่มีความไม่สมดุลสกปรกอยู่ก็จะเกิดอะไรแบบนี้ โลหลิงจือโดยทั่วไปมีตาตาเดียวเรียกว่าไทสุย สองตาเรียกว่าชิงฮู มีอวัยวะครบทั้งห้าเรียกว่าอูโถ ซึ่งพบได้น้อยมาก เจ้านี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเพราะพวกเราเข้ามา แล้วพาอากาศเข้ามาด้วย เชอรี่ยังก็ถามต่อว่าถ้าที่นี่เป็นโรงชั้นนอกของกษัตริย์เซียน แล้วโลงศพของกษัตริย์เซียนอยู่ที่ไหนล่ะ หูป่าอี้ก็ตอบว่าผมว่าเจ้าสิ่งนี้คงตายอยู่ใต้ดินนานแล้ว ในเมื่อเป็นโลงอู่โถโลจือ งั้นโลงศพของกษัตริย์เซียนเนี่ยต้องอยู่ข้างล่างแน่นอน เชอรี่หยางพูดขึ้นว่าข้างล่างเนี้ยเหมือนมีมัมมี่อยู่นะ ของกษัตริย์เซียนหรือเปล่า หูป่าอี้จึงพูดขณะที่มองไปอย่างด้านล่างว่าเข้าใจแล้ว รูบุ๋มนี้เป็นเบ้าตาอีกข้างของโลงอูโถโลจือนั่น และเป็นห่วงจุ้ยที่ดีที่สุดของสุสานกษัตริย์เซียน ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังพูดคุยกันท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสุสานนั้น จนต้องพากันทรงตัวไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะคะ จู่ๆผนังภายในห้องก็เกิดรูปประหลาดโผล่มา จนทำเอาหวังข่ายเฉียนถึงกับพูดว่าเหล่าหู นายดู ผนังมีกระดูกคน อูโถโลจือมี กระดูกคนได้ยังไงกัน เชอรี่หยางจึงพูดว่านี่อาจจะเป็นไปได้ว่ากษัตริย์เซียนน่ะนำช่างฝังรวมไว้ที่นี่ เพื่อทำปุ๋ยให้กับอูโถโลจือ หวังข่ายเฉียนกล่าวว่าเหล่าหู ทำเวลาหน่อยไม่งั้นนะ ถ้าเราอ่ะไม่โดนโล่หลิงจือกินก็ถูกกระดูกทิ่มแทงตายแน่ หูป่าอี้ยืนคิดอยู่นาน จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจมุดลงไปในรูบุ๋มด้านข้าง เพื่อค้นหามุกมู่เฉินจากศพ ของกษัตริย์เซียนนะคะ โดยมีหวังข่ายเฉียนก็คอยช่วยจับขาเขาไว้ แต่เนื่องจากสถานการณ์ภายในห้องเนี่ยมันเริ่มจะไม่ค่อยสู้ดี ทั้งผนังและพื้นดินที่กำลังยืดหยุ่นก็กำลังบีบรัดพวกเขาเข้ามาเรื่อยๆ เชอรี่หยางจึงได้ตัดสินใจลงไปช่วยหูป่าอี้ โดยการไปจับขาของเขาไว้ จากนั้นก็พยายามให้หูป่าอี้นะคะ สามารถเข้าถึงศพของกษัตริย์เซียนให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ โอ้โห ก็กำลังเข้มข้นนะคะ เข้มข้นหนัวๆเข้ามาใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดวานพาทุกท่านไปต่อในตอนที่ สิบห้า นะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ